สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ channel DonnyXseed ครับ เอาละครับผมวันนี้นะครับผมมีของมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกแล้ว แล้วบอกก่อนเลยว่าเป็นงานที่ไม่ค่อยเห็นมีคนเอามาถ่ายรูปเล่นเท่าไหร่นะแล้วก็เป็นงานที่เพื่อนๆน่าจะชอบนะครับผมเป็นงานกล่องเหมือนกันก่อนที่จะไปเปิดกันวันนี้ผมขอพูดก่อนขอบ่นนิดนึงก่อนผมได้ไปทำโพลสำรวจของ YouTube นะว่าให้เพื่อนๆเลือกเอาว่าเพื่อนๆชอบดูงานแบบไหนมากกว่ากันเรซินนะแล้วก็งานกล่องบันเพสโตงาน HGUG งานกระชับปองนะครับหรือไม่ก็เป็นงานจับฉลาก ABC Last One แต่ผลสำรวจออกมาแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมนะอันดับหนึ่งมาเลยก็คืองานกล่องบานเพสโต้ครับผม <laughs> พูดก่อนเลยว่ามันสะเทือนใจอย่างหนึ่งผมก็พยายามอยากหางานที่มันแปลกๆใหม่ๆที่มันมีออกมาไม่เยอะนะฮะจำนวนไม่เยอะไม่ค่อยมีขายกันเกลื่อนเท่าไหร่นะก็เป็นงานพวกงานเรซินนี่ตัวนี้เลยบูนอนนะครับบูนอนผมก็ได้ไปทำการซื้อมาสั่งมาแล้วก็ pre-order มามีทั้งหมด300ตัวด้วยนะไอเราก็คิดว่าเฮ้ยแม่งคนต้องอยากดูอยากเห็นแน่ๆเลยจัดมาเลยนะฮะงานเรซินตัวหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทนะก็ถือว่าราคาสูงอยู่เหมือนกันก็จัดมาทำรีวิวฮะ <laughs> ตั้งเป้าไว้ว่าคนดูเยอะแน่ชอบแน่ๆงานไม่ค่อยมีคนทำออกมาไม่ค่อยมีคนเห็นไม่ค่อยหาซื้อไม่ได้ง่ายๆนะฮะทำไปครับผมก็เท่ากับคนดูเลยฮะ300 คนหรือว่าจะจริงอย่างเพื่อนๆที่ทำโพลไว้ว่าเพื่อนๆชอบดูงานกล่องพวกงานกล่องบานเพสโต้พวกนี้มากกว่าส่วนพวกงานเรซินอาจจะแบบอาจจะมีเป็นบางกลุ่มนะบางกลุ่มคนที่เขาสะสมเขาชอบจริงๆผมก็พยายามเอาหลายๆงานนะฮะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ บางคนมาถามกันว่าพี่ครับสั่งที่ไหนครับผมก็จะมีร้านประจำอยู่อย่างที่บอกฮะอาชิทอยนะครับอาชิทอยร้านนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกเว็บนึงที่สั่งเป็นประจำก็จะเป็นของดีมทอยนะครับเป็นเว็บนำเข้าของประเทศไทยนะครับก็เป็นของเล่นเยอะเลยนะฮะราคานำเข้ากลางๆเลยมันจะไม่ได้ถูกกว่าในซื้อที่กลุ่มนะถ้าซื้อในกลุ่มซื้อขายราคามันจะถูกกว่าแล้วแต่เจอคนขายนะแต่บางทีมันก็เสี่ยงกับการที่จะโดนโกงอยู่ที่เพื่อนๆแต่ละคนนะครับว่าจะซื้อแบบไหนเพราะช่วงนี้บอกคำเดียวว่าคนโกงเยอะอยู่เหมือนกันถ้าเราไม่ชัวร์หรือเราไม่รู้จริงๆนะเราอาจจะโดนโกงได้นะครับผม พูดมีสาระ <laughs> ไปเราวันนี้ไปดูกันดีกว่าว่าของในกล่องมันคืออะไรนะครับผม ไป เอาละครับผมมาเรามาแกะดูกันข้างในดีกว่าว่าของข้างในมันคืออะไรนะฮะไปนี่ดูกล่องก่อนเลยว่ากล่องของดีมทอยเขาจะเป็นสกรีนของเขามาเลยนะสกอตเทปของเขาอ่ะเป็นของเขาเลยว่าดีมทอยนะฮะ เอาละครับผมแม่คิดถึงงานกล่องโทริบะอะไรที่ได้ฟรีๆมานี่ฮะเขาก็จะมี A4 มาให้1แผ่นเหมือนกันเป็นใบเสร็จนะครับผมที่เราสั่งออนไลน์ไปนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับถุงพลาสติกนะฮะห่อกันกระแทกมาให้เราเป็นขยะของเราอีกต่างหากข้างในที่ผมสั่งมาวันนี้นะฮะเป็นงานนี้ครับนี่ ซุนโกฮังฮะซุปเปอร์ไซย่าครับผมเป็นงานที่ชื่อว่าเดี๋ยวไปดู <laughs> แกะก่อน นี่ครับผมงานนี้ออกมานานแล้วนะครับผมเพิ่งจะซื้อมาเก็บนะฮะเพราะว่างานตัวแรกที่ทำออกมานั้นคือเป็นซุนโกคูครับผมชื่องานว่า gxmateria นะฮะก็เป็น The SonGohan ไออันที่แล้วเป็น gxmateria SonGoku ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่2นะของลายนี้นะครับก็เป็นซุนโกฮังที่เป็นร่างซูเปอร์ไซย่า2ปล่อยพลังขึ้นเต่ามือเดียวนะที่สู้กับเซลล์นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่น่าสะสมยังไม่รู้ว่าจะทำออกมาดีเหมือนซุนโกคูหรือเปล่านะเป็นงานที่มีเอฟเฟกต์พลังนะครับอันนี้ไปแกะดูกันดีกว่าดูที่กล่องก่อนข้างหน้ากล่องครับผมก็จะมีเขียนไว้ว่า gxmateria นะครับผมก็เป็นซุนโกฮังยืนปล่อยพลังอ่ะเหมือนท่าปล่อยพลังมือเดียวที่จะสู้กับเซลล์ตอนจบแล้วนะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะด้านข้างนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ตูด <laughs> ด้านบนจะเป็นสติกเกอร์แมวส้มนะครับเป็นของล็อตเอเชียนะครับเขียนว่า gxmateria Dragonball Z สกอตเทปเขาจะแปะมา3ด้านนะฮะงานแท้ๆถ้าเป็นงานก๊อปนะกล่องอย่างนี้เหมือนกันนะจะติดสติกเกอร์มาแค่อันเดียวตรงนี้ <laughs> ของงานก๊อปของจีนนะฮะแกะดูกันดีกว่าข้างใน มา นี่ครับผมเปิดขึ้นมานะฮะตรงหน้ากล่องนะครับตรงด้านฝานี่ฮะเขาจะมีเขียนวิธีการใส่ไอเอฟเฟกนะฮะบอกว่าอันไหนคู่อันไหนใส่กับอันไหนนะครับเป็นตัวเลขบอกทีละอันเลยนะครับก็ลองดูได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาในการเสียบเอฟเฟกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้เขามาเป็นแบบประมาณว่าจะอยู่ในกล่องกระดาษสีน้ำตาลนะจะห่อมาอย่างดีเลยเราก็ดึงออกมานี่โอ้ ในถุงนี้จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะฮะมีฐานมีเสาแล้วก็มีตัวแล้วก็มีหัวนะฮะแล้วก็จะมีถุงอีกถุงหนึ่งครับเป็นเอฟเฟกต์พลังฮะให้เราต่อเข้ากับลูกแก้วพลังตรงมือของซุนโกฮังนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อพร้อมๆกันแล้วไปดูกันว่างานนี้ออกมาสวยหรือเปล่านะครับผมไป ตอนแรกแกะมาผมนึกว่ามันเป็นเสาสีน้ำตาลที่มันยืนนะเอาที่ไหนได้มันเป็นกระดาษแข็งนะฮะห่อขาไว้อีกทีหนึ่งนี่มาดูกันที่ฐานก่อนดีกว่าฐานก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะไม่มีลายอะไรทั้งสิ้นนะครับกำลังพอดีนะไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับส่วนเสาก็จะปกติครับ เอาละครับผมเรามาดูกันที่ตัวของซุนโกฮังกันก่อนนะฮะว่าทำออกมาเป็นยังไงเอาจากการปั้นก่อนนะแล้วก็ขนาดตัวนะผมว่าทำออกมาพอดีตัวเลยนะแล้วก็พอดีกับการเก็บสะสมนะฮะหน้าตาทำออกมาสวยครับทุกอย่างสวยผมสวยตัวสวยรอยขาดของเสื้อสวยแล้วก็ลูกพลังฮะที่มือก็ถือว่าทำออกมาได้มีมิตินะครับที่ยังขาดไปอยู่นะฮะที่จะทำให้คะแนนในการเป็นโมเดลตัวนี้ลดลงคือการลงสีครับลงสีตัวสวยแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีการเล่นเงาเล่นลายทั้งสิ้นนะฮะแผลของตามตัวไม่มีเลยนะครับปกติตัวนี้จะต้องมีแผลตามตัวตามหน้าผากตามเข่านะครับเพราะว่าตามในการ์ตูนนะฮะแผลจะต้องมีแล้วนะครับเพราะว่าถูกพลังของเซลล์ไปแล้วก็จะมีแขนข้างนี้จะใช้การไม่ได้นะฮะจะบาดเจ็บนะครับก็จะมีเลือดออกมาแล้วก็จะมีตรงหัวเข่าตรงหน้าผากจะมีแผลเป็นเลือดไหลออกมาแต่โมเดลตัวนี้ไม่ได้ทำออกมาฮะไม่ได้ลงสีที่เป็นแผลออกมาเสื้อผ้าในการขาดของมันอะสวยนะทำออกมาสวยนะในการปั้นนะครับทำสวยมากๆเสียอย่างเดียวคือยังลงสีไม่เนียนคือสีแผลเอฟเฟกต์แผลไม่มีแค่นั้นเองนะครับผมแต่หน้าตาปั้นออกมาสวยครับอันนี้ยอมรับว่าสวยนะครับส่วนขนาดตัวก็กำลังพอดีนะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์2อันนี้นะก็เดี๋ยวเรามาใส่กันที่ในตัวของลูกแก้วนะครับจะมีรูให้เสียบอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปใส่พร้อมๆกันก่อนเดี๋ยวเราไปประกอบเอฟเฟกต์พลังดีกว่าฮะว่าเป็นยังไงนะครับใส่ตัวนี้ก่อนนะฮะก็ต้องหารูจิ้มก่อนนะฮะจิ้มก่อน จะจิ้มถูกจิ้มผิดด้วยเนี่ย
2,000 years later.
เอาละครับผมนี่ฮะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะประกอบไม่ยากนะฮะดูตามกล่องก็ได้นะฮะเพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันอาจจะมีรูไว้ให้เสียบถึงกันนะฮะก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่แต่ก็จะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าบางทีก็อาจจะงงๆอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันใกล้ๆอีกทีดีกว่าไปกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซุนโกฮังตัวนี้นะฮะก็เป็นงานของลาย gxmateria นะครับผมก็ตัวแรกเป็นซุนโกคูปล่อยพลังขึ้นเต่านะฮะส่วนตัวที่2ก็ซุนโกฮังพลังขึ้นเต่ามือเดียวฮะตอนที่สู้กับเซลล์นะครับผมและส่วนตัวที่3นะฮะที่กำลังจะออกมาที่เห็นโฆษณาออกมาแล้วนะฮะก็เป็นฟรีเซอร์นะฮะเป็นท่าปล่อยพลังตัวนี้เลยนะครับก็รอดูครับใครที่ยังไม่ได้ pre ไว้นะก็ลองไปตามหาตามร้านที่เขารับ pre นะครับได้หรือไม่ก็รอเวลาให้มันออกมาก่อนก็ได้นะฮะอย่างที่บอกครับงานตัวนี้เพิ่งออกมาแค่2ลายนะครับลายที่3เตรียมจะออกมาแล้วก็น่าเก็บน่าสะสมครับทำออกมาได้สวยนะผมว่ามันสวยดีนะมันมีเอฟเฟกต์พลังหรือถ้าเรามีทุนหน่อยเราก็ไปจ้างคนที่เขามีฝีมือในการลงสีอ่ะลงสีเพิ่มตรงลายตรงเลือดนะฮะให้มันดูสมจริงสักนิดนึงให้มันเหมือนกับในการ์ตูนอนิเมะนิดนึงนะฮะก็จะทำให้โมเดลของเราอ่ะดูมีมิติดูมีอะไรที่มันมากขึ้นไปกว่านี้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมว่าตัวนี้ผมให้8เต็ม10นะก็ขาดที่เอฟเฟกต์เลือดอะไรที่มันยังไม่มีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าน่าเก็บใครที่เห็นคลิปนี้นะแล้วเก็บสะสมตัวนี้เหมือนกันนะฮะหรืองานนี้เหมือนกันกด1มาเลยใต้คอมเมนต์นี้นะผมอยากรู้นะฮะว่ามีกี่คนมีเยอะหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าเพื่อนๆมีอะไรก็พูดคุยกันทางคอมเมนต์หรือไม่ก็ทางเพจ DonnyXseed นะฮะทางเพจ donnyxseed ก็จะจัดกิจกรรมร่วมสนุกกันบ่อยๆนะครับบางทีเอาของมาร่วมสนุกกันอาจจะไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะตอนนี้อาจจะไม่ใหญ่อนาคตถ้าช่องเราโตขึ้นมันก็จะใหญ่ตามช่องเราไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ก็อย่าลืมครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยก็มีโมเดลให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือไม่ก็มีพาไปไหนบ้างนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเพราะว่าอย่างที่บอกสถานการณ์หลายๆอย่างด้วยแล้วงานหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้จัดขึ้นมานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีนึงทั้งนอกคืองาน Thailand Game Show 2020 นะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปต่อไปครับว่าผมจะเอาอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆได้อีก สวัสดีครับ